Mitsubishi Triton และ Pajero Sport ใหม่ อาจมาพร้อมขุมพลัง Plug-in Hybrid ในปี สองพันยี่สิบสอง ที่จะถึงนี้ ว้าวสำหรับใครที่เป็นสาวกมิตซูนะ อย่าพลาดข่าวนี้เลย เรื่องราวจะเป็นยังไงเอาเป็นว่าเดี๋ยวเล่าให้ฟัง ถ้าพูดถึง Mitsubishi นะครับก็เป็นตัวเต็งนะที่มีเทคโนโลยี Plug-in Hybrid ที่มาใช้ในรถอเนกประสงค์เรียบร้อยแล้วนะครับนั่นก็คือเจ้าตัว Outlander PHEV ที่เพิ่งเปิดตัวขายในบ้านเราไปสักพักหนึ่งเนาะแต่ว่าขายมาก็ยังถือว่าขายได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับไม่ตรงเป้าเท่าไหร่นะเพราะว่ารุ่นที่ขายดีในบ้านเราเนี่ยมิตซูก็จะเป็นอย่างพวก Mitsubishi Triton นะครับแล้วก็รถกระบะดัดแปลงเจ็ดที่นั่ง พี พี วี นะที่เอาเจ้าตัวไททันเนี่ยมาทำเป็นเจ็ดที่นั่งก็คือเจ้าตัว Pajero Sport นี่เองที่ต้องบอกว่าเป็นรถที่ขายดีมากเนาะซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะถ้าเอาเทคโนโลยี PHEV เอามาต่อยอดในสองรุ่นขายดีนี้นะครับเพราะมันก็ยังมีตลาดรองรับทั้งฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งออสเตรเลียเองเนี่ยเขาก็สนใจพวกกระบะไฮบริดแล้วก็ปลั๊กอินไฮบริดอย่างมากนะครับเพราะวันนี้ตลาดนี้ยังว่างอยู่เนาะยังโจทย์เรื่องของไทรทันแล้วก็ Pajero Sport เองเนี่ยคือมันเป็นรถสไตล์สมบุกสมบันนะฮะแล้วก็เอาไปขับออฟโรดได้นะครับซึ่งทางหัวหน้าทีมวิศวกรพัฒนาเนี่ยนายมาซาฮิโร่อาวาโนะนะครับเขาก็ได้ให้สัมภาษณ์ว่าเนี่ยไอ้เจ้าเขากำลังวิจัยระบบมอเตอร์ของไฮบริดอยู่นะฮะจะลองใช้สามตัวกับสี่ตัวดูนะดูว่าพลังขับเคลื่อนขุมพลังเนี่ยมันน่าจะเพียงพอกับรถกลุ่มนี้ได้นะครับน่าจะตอบโจทย์ได้ซึ่งถ้ามองเทคโนโลยีในปัจจุบันเนี่ยของเจ้าตัว PHEV เองอย่างที่เอามาใช้ใน Eclipse Cross เองก็ดีหรือเจ้าตัว Outlander PHEV ก็ดีนะฮะตัวนี้จะเป็นมอเตอร์ไฟฟ้าแค่สองตัวเท่านั้นอยู่ที่เพลาขับหน้าหนึ่งตัวแล้วก็เพลาขับหลังอีกหนึ่งตัวนะครับเจ้าตัวนี้นะฮะมันก็มากับพร้อมกับแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนขนาด สิบสามจุดแปด กิโลวัตต์อาวนะครับก็วิ่งได้เป็นไฟฟ้าช่วงสั้นๆประมาณสัก สามสิบถึงห้าสิบ โลนะครับแล้วก็ที่สำคัญของเจ้าตัว PHEV รุ่นนี้นะ Outlander เนี่ยจุดเด่นของมิตซูเลยเนี่ยก็คือเอาช่วงล่างขับเคลื่อนสี่ล้อนะเอา ดี เอ็น เอ ของ Evo มานะเอามาใส่ในเทคโนโลยีเจ้าตัว Outlander PHEV ด้วยซึ่งด้วยเทคโนโลยีที่มีเนี่ยทางนายอาวาโนะเนี่ยเขาก็มองว่าเอามาใส่ในไททันและปาเจโร่ได้สบายนะครับแต่อาจจะต้องมาพัฒนา generation ให้มาได้ต่อไปนะให้มันมีขุมพลังที่มากขึ้นแบตเตอรี่ใหญ่ขึ้นนะครับซึ่งอันนี้เขาคิดว่ามันไม่น่ายากนะน่าจะมาต่อยอดได้นะครับซึ่งในทาง Mitsubishi Triton ตัวต่อไปเนี่ย gen ต่อไปในปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยนะฮะที่ออกมาเนี่ยก็คิดว่าน่าจะเอามาทำเป็นแพลตฟอร์มเดียวกันซึ่งเปิดตัวออกมาหลังจากนี้เขาบอกว่าขุมพลังที่กระบะไททันออกมาครั้งนี้นะจะมีทั้งเครื่องยนต์ดีเซลนะครับแล้วก็จะมีตัวเครื่องยนต์มาใหม่อย่างก็คือขุมพลัง Plug-in Hybrid นะครับที่เอามาใช้แน่นอนนะฮะเออซึ่งอันเนี้ยต้องบอกเลยว่ามาพร้อมระบบขับเคลื่อนใหม่นะสิ่งที่น่าสนใจคือว่าหลังจากนี้นะไอ้กระบะ PHEV เนี่ยนะพวกกระบะไลฟ์สไตล์เนี่ยน่าจะเป็นกระบะไซส์ตันหนึ่งแล้วก็เป็นกระบะแบบ โอ้น่าจะแบบราคาถือว่าน่าจะแพงขึ้นนะครับขนาด Outlander ยัง หนึ่งจุดเจ็ด ล้าน แล้วถ้ามาเป็น Triton หรือ Pajero Sport ที่มันเป็นรุ่นท็อป พี พี วี เนี่ยถ้ามาเป็นเทคโนโลยี PHEV แล้วราคาจะไปขนาดไหน ก็เดี๋ยวต้องมาลองดูกันนะว่าตอนแชร์แพลตฟอร์มของ สาม ค่ายพันธมิตรเนี่ยมันจะทำให้ต้นทุนถูกลงหรือเปล่านะครับ ก็มาติดตามกัน คิดเห็นยังไงกันบ้างนะสำหรับกระบะไฮบริด Plug-in Hybrid ก็อยากให้คอมเมนต์มาคุยกันด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ถ้าชอบนะอย่าลืมกดไลค์กด sub แล้วก็สับกระดิ่งให้ด้วยนะฮะยังไงก็ฝากติดตามข่าวรอบโลก EV กับ Daily EV ดูนะครับ ก็เดี๋ยวถ้ามีเทคโนโลยีอะไรน่าสนใจผมจะมาเล่าให้ฟังอีกนะครับ เจอกันใน อี พี หน้านะครับ